เปอยู่แล้ว คนงานตาย วิลเลจเสร็จยัง research โอ้ยตั้ง59เหลืออีกตั้งเยอะเพิ่งได้ 61% มากดมาดูครับ ว่าบ้านกับคนงานเพียงพอกันหรือเปล่าตรงนี้นะครับ total people 17 total house ก็คือที่อยู่ของคนงาน20/17ผมจะอยู่ถึงไหมเนี่ย <laughs> คลิปมันจะยาวเกินไปไหมเนี่ย มา เดย์16แล้ว ฮึบฮึบฮึบสู้เขาสู้เขา อะออนบูกินอะไรเดี๋ยวผมไปดูหน่อย อ๋อมึงกินหญ้า หิวแล้วน้อง กินไปยังไม่มีอะไรให้ <laughs> อันนี้เก็บยังไงเนี่ย หรือว่าต้องมี quest ก่อนโอเคยังเก็บไม่ได้ อันนี้ก่อนดีกว่า commit โอเค ลงหมอมาแล้วรู้สึก เนี่ย dog village เนี่ยสร้างไปโป้งเข้าไปเอ้า ทับที่อีกโอ้ เล่นอะไรวะเนี่ย สร้างเลยสิ เอาไม้มา ไม้ไม่มีใช่ไหมตัดเลย ตัด ตัดตัดตัด อะไรเนี่ย ตัดไม้ครับ โอ้ โอ้ยนี่ไม้ท่อน อ้าวผมนึกว่าไอ้ตรงนี้มันไม้ท่อน ไม้ท่อนของเรามีแค่นี้เอง น้ำพอไหม น้ำ170อ๋อยังพออยู่ เบอร์รี่อาหาร โอเคด็อกเตอร์มาแล้ว สมุนไพร อันนี้นี่คือปลูกสมุนไพรใช่ไหมเนี่ย herb นี่โรงหมอ เอาคนเดียวก็พอ โอ้อยู่ไกลกัน แล้ว herb มันเก็บตรงไหนเนี่ย herb เดี๋ยวนะ herb มีอยู่3ใบ มันเก็บอยู่ที่ตรงไหนเนี่ย เอา material stone อ๋อมันเก็บอยู่ตรงนี้ ใช่ป่ะเนี่ย herb ไม่มีเลย เดี๋ยวผมสร้าง material stone เพิ่มอีก เก็บตรงนี้เลย จะได้เก็บกัน ใกล้ๆ ไม่รู้มันลิงก์กันหรือเปล่านะ แต่ว่าใส่อันนี้ อันนี้ก็มี ก็น่าจะดีนะ Disable Your Village Doctor เอ้า ทำไมอ่ะ Disable ก็เปิดใหม่ดิDisable ทำไม บอกให้เราปิดเนาะ แปลกๆ86แล้ว87แล้ว โอเค วันที่21แล้วครับ <laughs> ยังไม่ไปไหนเลยครับ เท speed ได้อีกไหม เดี๋ยวนะถังนี้ไม่มีอะไรเลยเหรอ ถังนี้ มีหิน30เดี๋ยวแคตตัสก่อนดีกว่า มีของใหม่แล้วครับ อันนี้ Seno Worker อ๋ออันนี้เอาไว้ไปหา เหรอ สร้างตรงไหนได้เนี่ย โอ้โหอย่างไกลเลย ผมสร้างมุมนี้ดีกว่า เมืองผมอยู่ข้างบน ปุ้ง เดี๋ยวทำทางก่อนครับ ปั๊บต่อจากนี้นี่ปึ้ง ปุ๊บปุ๊บ ผมเห็นคนอื่นเขาเล่นกันเขาเล่นกันไปไกลมาก เดี๋ยว ตรงนี้น่าจะส่งคนไป research อ่ะ Small Poison Forest ชิบหายละ ข้างหน้าเป็นป่าพิษ ออนบูจะรอดไหมเนี่ยโอ้ย Small Poison สู้เขาหนูน้อยออนบู ถึงตัวแกจะไม่เล็ก แกก็ต้องทนครับน้องลูก สร้างนี้3วัน มาแล้วครับ ฝนพิษครับ เรามีหมอครับหมอจะทำทันหรือเปล่า โอ้เสียงเพลง แตกต่างครับ ออนบูแกนอนบ้างก็ได้นะแต่แกต้องนอนแบบเลยฝนพิษไปก่อน อันนี้ อ๋อ อันนี้ research ว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ตรงเครื่องหมายจากไอ้นี้เป็นตัวบอก research โอ้ย ติดพิษครับ ทำไงเนี่ย แก้ยังไง ให้รู้ช่วยบอกผมด้วย จะแก้ไอ้พิษยังไง อันนี้คือ Open Map เอาส่งไป research เหรอ ทำยังไงเนี่ย The Wild Lady is Party อ๋อ เซน อันนี้อะไรเนี่ย ไมเหมือง ไปเลยครับ ได้กี่ที่เนี่ย no โอเค ได้ที่เดียว ส่งคนไป research ครับ แต่ destroy all destroy ยังไงเนี่ย Destroy เอาแบบนี้เหรอ อ่ะ เก็บแม่งเลย เร็วๆ จะทำไงเนี่ย Destroy มันยังไงอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว ผมดูคู่มือก่อน Poison อ้าว ไม่บอก Make with a symbol อะ คืออะไรผม จะ ทำยังไงอ่ะ Select worker นี่ more deep the village can get poisoner die อ้าว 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 worker อ้าว เดี๋ยว general เอามา แล้ว กด เดี๋ยว ผมจะแก้มันยังไงอ่ะ เด็ดต่อย ตูน ก็นี่ไง ระบบจะแก้มันยังไง นาย เวท ไปตัดหน่อย โอ้เดี๋ยวมันแพร่พันธุ์เนาะ73แล้วเนี่ย ลดแล้ว อ้าว74อ้าว โอ้ไม่ต้องมาเก็บไว้พวกนี้ก่อน77 79ลดไหมนี่ เก็บเสร็จไหม อ้าว79ต้องเก็บไปไหนเนี่ย เร็ว โอ้ย ออนบูชิเก้น เร็วไปโค่นมัน ไม่เอาไม่ต้อง ไปโค่นมัน เอาติดพิษเอา มีหมอ86แล้ว โอ้พวกเอง ทำไมเนี่ย อ้าวโหเยอะเลย เยอะเยอะเยอะเลย เยอะเลย หมอม อ้าวโอ้ยคนงานโอ้ยโอ้ยเอาคนเดียวก็พอ ฮะพวกเองไว้ได้อะไรมามั่ง ได้ออมา เอาไป ค้นหาพื้นที่ปลอดฝน เดี๋ยวออนบูจะมานอนตรงนี้ โอ้ย100ผมว่าผมหมู่บ้านผมจะติดพิษทั้งหมดไหมเนี่ย วันที่26เรายังแก้พิษไม่ได้เลย112 114มันหมดไหมเนี่ย114เอ้ย พวกเองไปถอนพิษดิ115 ฮะทูนสตาร์ priority เลยนี่ set priority ให้มัน ตัว P มาทำกันก่อน มาช่วยกันถอน ได้ลดลงมั่ง จะหมดแล้วเนี่ย124หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว เดี๋ยว โอ้ย research ขึ้นเลยว่ะ โอ้ยถอนพิษยังไม่หมดเลยโอ้ย อุ้ย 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 ผมว่าติดพิษตายแน่หมู่บ้านผมเนี่ย น่าจะตายเพราะติดพิษนี่แหละครับ อะไรนี่เอ็งทำอะไรนี่ เอ็งมายืนทำไมนี่ ฮะ เอ็งมายืนทำไมนี่ อ๋อไม่มีไม้ จะตายก็เพราะติดพิษกันนี่แหละ หมอยา ไปถอนไป หมอก็เดินมา เอาไป โอ้ย150แล้วครับ โอ้ย ออนบูด็อกเตอร์ อุ้ยอันนี้ก็ติดอะไรเนี่ย โอ้ยโอ้ยผมกำลังจะ หมู่บ้านผมกำลังจะตายเพราะพิษ วันที่28เราก็ยังอยู่กับการ แก้พิษ <laughs> โอ้ยโอ้ยอาหารไม่พออีก โอ้ย